คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแนวทางการแกะเครื่องนะครับ หรือว่าการแกะฝาหลังตัว vivo นะครับ ตัวเครื่องที่นำมาสาธิตตัวนี้จะเป็น vivo เป็นตัว วาย สิบเอ็ด นะครับผม โมเดลตัวนี้จะเป็น vivo หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับผม ถ้าจะไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็น หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเอาถาดซิมออกก่อนนะครับผม เราอย่าลืมเอาถาดซิมออกก่อนนะครับ จิ้มถาดซิมออกก่อนนะครับผม ทีนี้นะครับ จุดที่เราจะเริ่มแกะนะครับ จะเป็นจุดนี้นะครับ มันจะแกะง่ายที่สุดนะครับ มันจะเป็นจุดถาดซิมนะครับผม สังเกตดูดีนะครับ ว่ามันจะมี มันจะมีร่องถาดซิมร่องตรงนี้ แล้วก็ร่องนี้นะครับ ร่องนี้มันจะสนิทกันมากๆนะ สนิทกันมากๆนะครับผม เราจะเริ่มแกะจากร่องนี้นะครับ ที่ตัวนิ้วโป้งผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีเล็บนะครับ ให้เราเอาเล็บจิกเข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ เอาเล็บจิกอย่างนี้เลยนะครับ เล็บจิกอย่างนี้แล้วก็ไล่กรีดอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้น เห็นไหมครับ มันจะมีรอยขึ้นง่ายๆเลยนะครับผม อันนี้คือขึ้นคือได้แล้วนะครับผม ถ้าใครไม่มีเล็บนะครับ ให้หาพลาสติกแบนๆอย่างนี้มางัดนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้เหล็กหรือว่าไขควงมางัดนะครับผม แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเราสมควรจะใช้เหล็กงัดไหมนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เหล็กงัดมันจะตัวเครื่องจะเกิดการเสียหายได้นะครับผม ถ้าใช้พลาสติกหรือว่าใช้ไม้มันจะจะซอฟต์กว่านะครับ ถ้าไม่มีเล็บนะ อันนี้ในกรณีที่ไม่มีเล็บ แต่ถ้ามีเล็บมันจะขึ้นง่ายอย่างนี้นะครับ ให้เราจิกร่องนี้นะครับผม ร่องนี้ ร่องที่มันสนิทกันมากๆนะครับ จิกลงไปแล้วก็เอาเล็บไล่กรีดเลย พอไล่กรีดแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นง่ายแล้วทีนี้ อ่ะ คืออันนี้คือง่ายแล้วนะครับผม อันนี้ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ่ายผ่านกล้องด้วย นี่เราก็กรีดอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จะใช้นิ้วโป้งหรือว่านิ้วชี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับผม พอมันขึ้นของผมก็จะเอาเอาเล็บสอดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไล่กรีดทุกมุมเลยนะครับผมเห็นไหมครับ ไล่กรีดไปอย่างนี้ทุกมุมเลยนะครับ โอเค มันก็จะค่อยๆขึ้นมานะครับผม เห็นไหมครับ แต่เราอย่าเพิ่งดึงออกมาเลยนะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมโฟกัสกล้องให้ก่อน กล้องมันจะมัวๆหน่อยนะครับ โอเค พอมันขึ้นแล้วนะครับ เราอย่าเพิ่งกระชากฝาหลังออกมานะครับ ค่อยๆดึงออกมาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็หันมาอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีแพรสแกนนิ้วติดอยู่นะครับ ถ้าเรากระชากออกมาเลย ตัวนี้แพรตัวนี้มันจะขาดได้นะครับผม โอเค เราก็ต้องไขน็อตเอาแพรสแกนนิ้วออกก่อนนะครับ จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้นะครับ เราก็เอาแพรออกก่อนเลย จะเป็นประมาณนี้นะครับเราออกมันจะเป็นเหล็กครอบอยู่แล้วก็แค่ไขน็อตหนึ่งตัวแล้วก็แกะออกได้เลยนะครับแล้วก็ เอานิ้วแกะอย่างนี้ได้เลยนะครับแพมันก็จะหลุดออกนะครับผม พอมันหลุดออกแล้วนะครับเราก็ ถ้าจะปลดรหัสนะครับเดี๋ยวผมจะสอนไปในตัวเลยนะครับว่าจะต้องแกะฝาครอบด้วยนะครับผม ว่าจะต้องจ้ำจุดไหนนะครับผม เราจะบอกจุดจ้ำด้วยนะครับจุดจ้ำ อี ดี แอล นะครับผม แต่เดี๋ยวคลิปปลดรหัสผมจะทำแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ทำ ทำคลิป แกะฝาหลังแล้วก็จุดจ้ำ อี ดี แอล ก่อนนะครับ เราก็แกะออกนะครับ ตัวนี้เราจะต้องแกะน็อตทุกทุกส่วนนะครับเพื่อว่าจะเอาตัวครอบบอร์ดออกนะครับ แกะออกได้เลยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับไม่ยากนะครับไม่ยาก โอเค อ่ะพอแกะแล้วมันก็จะเราก็ดึงตัวครอบบอร์ดออกอย่างนี้ได้เลยนะครับ ดูดีๆนะครับผมว่ามันมีน็อตเราแกะไขครบทุกตัวดูหรือยังนะครับทีนี้นะครับ พอเราไขน็อตออกแล้วนะครับจุดจ้ำ อี ดี แอล รุ่นนี้นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแกะขั้วแบตออกนะครับ ง้างขั้วแบตขึ้นอย่างนี้นะครับง้างขึ้นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นยางยางดำๆใต้ขั้วแบตก็คือจุดนี้แหละนะครับ จุดนี้เลย ที่ไขควงผมชี้ตัวข้างใต้นะครับไม่ใช่ตัวทองทองตัวข้างใต้ตัวนี้ให้เราแกะยางตัวนี้ออกนะครับผมพอแกะยางตัวนี้ออกมันจะเจอขั้วสีทอง สองขั้วเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นมานะครับผม โอเคครับวิธีการแกะของผมจะใช้เป็นไขควงปากแบนนะครับแซะ แซะลงใต้ๆนะครับผม อันนี้ต้องแกะออกชั้นที่สองด้วยนะครับ อ่ะ ใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับแต่ว่าอย่า ระวังให้มันไปบาดกับส่วนอื่นนะครับถ้าจะใช้คัตเตอร์ เตอร์ไปไหนล่ะ มันต้องลอกชั้นแรกออกก่อนนะครับผม พอเราลอกชั้นแรกออกเราจะเจอกาวหนัง หนังอีกชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นแรกมันจะเป็นขุยอยู่นะครับผม เราลอกชั้นแรกออกก่อนนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ เราลอกชั้นแรกออก พอลอกชั้นแรกออกแล้วนะครับ พอขุยมันหมดแล้วนะครับ ให้เราลอกชั้นที่สอง มันจะเป็นชั้นที่สองมันจะเหนียวๆหน่อยนะครับ ให้เราใช้ เหล็กหรือว่าไขควงปาดแบนนะครับ ค่อยๆงัด ที่จริงถ้าใช้พลาสติกมันจะดีที่สุดนะครับ แต่นี้ คือมันมันสนิทกันมากนะครับ ถ้าเป็นพลาสติกผมกลัวมันจะไม่ได้ ก็ใช้เป็นแหนบก็ได้นะครับ อันนี้ผมเจอแล้วนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ให้เราแกะได้ อ่า มันจะเป็นประมาณนี้นะครับผม เห็นปะครับ มันจะมีขั้วสีทองเพิ่มขึ้นมา จุดนี้แหละครับผม สองจุดนี้เลย จุดจำนะครับ จำ อี ดี แอล สองจุดนี้เลยนะครับ เดี๋ยว ทำแหนบดีๆก่อน จุดนี้นะครับผม สองจุดนี้เลย จุดจำ อี ดี แอล ที่แหนบผมชี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดิมๆมันจะไม่มี เดิมๆมันจะมียางดำๆปิดไว้นะครับ พอเราลอกยางออกมาปุ๊บมันจะเจอนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปการแกะฝาหลังแกะเครื่อง vivo นะครับผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบนะครับ